สวัสดีค่ะ ตุลยาตั้งศิริพัฒน์จาก Dr.Tulaya Community ค่ะ วันนี้จะมาขอเล่าเรื่องของการรักษาสายตาวิธีหนึ่งที่เป็นที่นิยมมากภายใต้ location อันงดงาม คือวัดหงส์รัตนารามนี้นะคะ หมออยู่หน้าเรือสุขสำราญนะคะ เป็นเรือที่ใช้พลังงานสะอาดพลังงานไฟฟ้า และวันนี้เรามาเที่ยวคลองบางกอกใหญ่กันค่ะ จะมาเล่าถึงวิธีการรักษาสายตาที่เรียกว่า RelexSMILE นะคะ RelexSMILE เป็นการใช้ All in One Laser คือ Femto Second Laser เจียระไนผิวกระจกตาด้านบนนะคะ ให้ตัดให้มาเป็นรูปร่างเหมือนกับขนมแพนเค้กค่ะ ยิ่งสายตาสั้นมากนะคะ ขนมแพนเค้กนี้ก็จะยิ่งหนา ถ้าเกิดว่าสายตาสั้นน้อย ขนมแพนเค้กนี้ก็จะบางนะคะ และเราจะเปิดแผลเล็กๆค่ะ มีขนาด 3 มิลลิเมตรคีบเจ้าขนมแพนเค้กนี้ออกมา เราจะตั้งชื่อขนมแพนเค้กนี้ว่า lenticule นะคะ เราจะทำ lenticule แล้วก็เปิดแผลเล็ก ดึง lenticule ออกมาเท่านี้เองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการใช้ femtosecond laser ในการทำ RelexSMILE นี้จะนุ่มนวลมากนะคะ พอนุ่มนวลแล้วค่ะ แผลก็จะหายเร็ว นอกจากจะแผลหายเร็วแล้วนะคะ ตาไม่ค่อยแห้ง ที่สำคัญเนี่ยผลข้างเคียงน้อยมาก แล้วก็คนไข้จะรู้สึกว่าสุขสบายเร็วนะคะ ที่เขาเรียกว่า RelexSMILE เนี่ยมันสมชื่อความสบายของ RelexSMILE นั่นเองนะคะแล้วการดูแลตัวเองหลัง RelexSMILE ทำยังไงนะคะ การดูแลตัวเองจะง่ายมากค่ะ หลังจากที่เราใช้เลเซอร์ในวันแรกแล้วนะคะ คืนแรกถ้าเรานอนได้มากเลยค่ะ ผลการรักษาจะดีมากๆเลย เมื่อเรานอนพักผ่อนคืนแรกจะมีน้ำตาไหลเยอะนะคะ แต่ว่าพอตื่นเช้าขึ้นมาสบายมากๆเลยนะคะ สมชื่อ RelexSMILE นะคะ การดูแลตัวเองใน1สัปดาห์แรกไม่อยากให้โดนน้ำค่ะนะคะ เราจะหยอดยาแก้อักเสบวันละ4ครั้ง แล้วก็น้ำตาเทียมบ่อยๆนะคะ ทุก1ชั่วโมงเลยในช่วงแรกนะคะ หลังจากนั้นเมื่อแผลเราหายดีแล้วอะค่ะ ก็ค่อยๆปรับดูค่าสายตากันไป อย่าเพิ่งตกใจถ้าในช่วงแรกจะมีหมอกนะคะ อาจจะมีหมอกได้เล็กน้อยนะคะ ประมาณ 4-5 วันค่ะ ในการดูแลตัวเองของ RelexSMILE จะง่าย เพราะว่าความที่ว่าไม่มีแผลเปิดหรือ flap เพราะฉะนั้นถามว่าเราจะต้องใช้แว่นกันแดดนานไหม เราจะขยี้ตาได้เร็วไหม เราจะใช้ตาได้ไวไหม เราจะ make up ได้เร็วไหม ทุกอย่างเร็วหมดเลยในการทำ RelexSMILE นะคะ ก็นี่คือเรื่องเล่าเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ RelexSMILE ว่าเขาไปทำอะไรต่อตานะคะ ข้อจำกัดของ RelexSMILE คือคนที่มีแผลเป็น ถ้ามีแผลเป็นก็จะทำ RelexSMILE ไม่ได้ หรือในปัจจุบันเนี่ยสายตายาวยังตอบโจทย์ไม่ได้ดีนักใน RelexSMILE แต่ในสายตาสั้นกับสายตาเอียงสบายบลือเลยค่ะนะคะ วันนี้หมออยู่หน้าวัดหงส์รัตนารามนะคะ มาเที่ยวโดยเรือสุขสำราญนะคะ ซึ่งเป็นเรือไฟฟ้านะคะ วันนี้มาเที่ยวคลองบางกอกใหญ่กันนะคะ แล้วเราพบกันใน EP หน้าเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการรักษาสายตาที่ Dr.Tulaya Community นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ